ประเด็นนะคะ ประเด็นของเรื่องมันอยู่ที่ว่ามันมีอยู่สองแปลงเนาะที่มันมีข้อพิพาทนะคะ <laughs> มันมีข้อพิพาทอยู่สองแปลงนั่นคืออะไรมันมีการร้องเรียนอยู่สองแปลง นะเขาแบ่งเป็นล็อกไงอยู่สองล็อกมันแปลงเดียวกัน แต่มันแบ่งออกเป็นสองล็อก <coughs> นะประเด็นอยากสร้างเรื่องให้คนเมืองนอกมีคอนเทนต์ใช่ไหมแม่วันเพ็ญเออ นี่คือความหมาย หาคอนเทนต์ให้คนที่อยู่เมืองนอกบ่โอ้อันนี้บ่ใส่ซึกบ่หรือจังใดหรือจังเป็นจังใดคนขายข่าวคนใหม่บ่เออ สร้างประเด็นให้กับคนที่อยู่เมืองนอกได้มีคอนเทนต์พูดทุกวันใช่ไหมโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนจะมาหาตัว หรือมาหาคนในครอบครัวตัวเอง ใช่ไหม <laughs> เออเจริญละที่นี่ <laughs> เจริญค่ะ นะ <coughs> ค่ะ อ่านอย่างเยกจับจูดตลอด <laughs> ได้ยินว่ามีคนขายเนื้อแดดเดียวเพิ่มขึ้นติ เออ ค่ะ ขายก็ขาย แม่นบอกผู้ใดขายเนื้อแดดเดียว รับเขามาหรือเปล่าทำเองหรือเปล่า หรือยังไง สูตรใคร แม่นบอกเออ ขายก็ขายแล้วค่ะ การค้าขายเป็นการแข่งขันค่ะ <laughs> ผู้ใดของดีผู้ใดแซ่บกะผู้ใดดีผู้ใดแซ่บกับผู้นั้นก็ได้ขาย นะอุ้ยคนบ่อีหยวกบ่เป็นผู้ขาย <laughs> อีหยวกขายแล้วข่อยสิได้ขายบ่บาทนี่ตายแล้วมีคู่แข่งอันตรายเหลือเกิน คู่แข่งคนดังซะด้วยบาทนี้ค่อยจะได้ขายไหมบาทนี้น่ะ <laughs> โอ้ย มึงขายหยังกับบ่ขายขายเนี่ยกูขายแท้บาทนี่แล้วกูสิได้ขายบ่กูเฮงบ่แมนคนดังอยู่ เออบ่ FC แม่นบ่พี่นางเอามึงมาขายเฮ็ดจังซี่กับกูได้จังใดเออปลาร้าก็ขายจ้าเออ เออ มึงคนดังมึงก็ไปขายแข่งคนดังเลยขายปลาร้าค่ะ มึงอย่ามาขายเนื้อแดดเดียวแข่งกู <laughs> กูก็บ่สู้มึงบ่สู้มึงหมดปีแล้วกูบ่ดังเนาะโอ้ยตายแล้วบัดทีนี้คนดัง <laughs> มาแย่งคนบ่ดัง โอ้เจ้าก็ขายข้าวจีบางนี่เออหมดทางไปแล้ว <laughs> ขายข้าวจีข่อยก็แฮงขายบ่ได้เลยข่อยบ่แม่นคนดังคือมันเฮ็ดจังไดคนสิมาซื้อข่อย เออ ขาย <laughs> หมาแดดเดียวข่อยจะไปเป็นลูกค้าได้บ่ <laughs> พี่วานิดา ถ้าขายหมาแดดเดียวข่อยไปเป็นลูกค้าได้บ่เออขี้คร้านไปทาเล่ <laughs> เออหยอกหยอกนะ ขายหยังบ่ขายมาขาย เออ ของมันนัวคัก เออ <laughs> นั่น ซุมเจ้าก็ยังมาซื่นโซ ข่อยสิขายได้บ่ของข่อยน่ะบัดนี้ ของหนูจะขายได้ไหมบัดนี้ เออ ไผเก่านานบักซี เดี๋ยวเขาจะขายมะขาม เออ มะขามด้วยบ่บัดนี้ ตายแล้ว หมดทางทำมาหากินบาดตานี้ <laughs> ข่อยคือสิดับอนาถ <laughs> เออ คันมันขายข่อยสิขายออกบ่บัดนี้ เออ ขายเนื้อแดดเดียวก็ขายแข่งกูเนาะบาดนี้ คนดังมาขายแข่งเด้อ แม่นพี่ชนะกลาง หนูสิขายได้บ่บาดนี้ อย่าบอกเด้ อีกต่อไปนี่สิมาขายมะขามแข่งกูนะ <laughs> กูดับอนาถอีหลีเด้ เออ ก็เว้นช่อง เออ เว้นช่องให้กูได้ทำมาหากินบ้าง เออ แม่นบ่ กูบ่สู้ดอก ด้วยกระแส เออ ว่าขายเนื้อแดดเดียวต้องตื่นตี 5 ด้วยนะ แม่น แม่นบ่ <laughs> ข่อยนะ บ่ได้ตื่นตี 5 เด้ แดดออกจั่งออกมาตาก หมักไว้คืนหนึ่ง แดดออกจั่งออกมาตาก <laughs> เออ นะ ถ้าเจ้าขายเนื้อแดดเดียวคลุกฝุ่น รับรองขายดิบขายดี โอ้ ของข่อยก็ถือว่าสะอาดอยู่เด้ โอเฮ็ดแบบคัดสรรเนื้อกับเนื้อโคขุนอย่างดีเด้ โคขุนติดมันนะคะ บ่ได้เอาเนื้อเศษ เนื้ออันงัวอันกี้มาเฮ็ดเด้อ ค่ะ ก็อย่ามาขายแข่งกูเถาะ เดี๋ยวฉันจะไปอุดหนุนก่อนนะคะ ว่าซั่นดิ เออ อยากซื้อกับคนดังนั่น ข่อยขายบ่ออกแล้วบัดนี้ <laughs> ทักทายจ้า คุณพี่เอ็นนะ เออ ตายบัดนี้ เออ ไหนว่าขายข้าวจี่ เออ วันละ 20,000 บัดนี้ขายเนื้อแดดเดียวสิหมดมื้อละ หมดได้มื้อละหลายเติบอยู่เนาะ บัดนี้สิหาเงินได้มื้อละแสนพู้นล่ะกูว่า <laughs> ขายข้าวจี่ก็ยังได้มื้อละ 20,000 บัดนี้ขายเนื้อแดดเดียวเพิ่มไปอีกได้มื้อละแสนแน่นอน เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันใส่เงินเด้อบัดนี้เด้อ ฉันค้าขาย ฉันทำการค้าขายค่ะ ฉันมีหน้าร้านค่ะ ฉันใช้เงินก็เป็นเรื่องปกติค่ะ นะ ฉันหาเงินได้หมดได้วันละแสนค่ะ บัดสิว่าเด้ เพิ่นก็สิไปจกเอาเงินอันเก่าน่ะมาใช้ ถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> มันเป็นการบังหน้า <laughs> บังหน้าหรือไม่ ผู้ใดสิขายดีขายนั่นปานนั่น เออ ขายหยังก็อย่ามาขายนำกู อย่าบอกนะ อีกสักคราวหนึ่งมาบอก มาอันไลฟ์สดขายมะขามหวาน <laughs> กูก็สิยอมล่ะ เออ นะ กูก็สิบ่ขาย กูสิเซาขาย คันมึงขายมะขามหวาน กูก็สิเอาไปแจกญาติพี่น้อง เอาไปแจกเพื่อนฝูง กูบ่ขายเลยบาดนี้ <laughs> เพราะว่ากูขายบ่ออก มึงเป็นคนดัง คนมีกระแสปานนั้น เออ คันมาขายแข่งกูแล้วกูสิขายได้บ่ กูไปแจกคนดีกว่า <laughs> แม่นบ่ <laughs> โอ้ย อีอันนี้ ดีแต่ว่าคนอื่นไปขายแข่งตัวเองนั่นล่ะ ว่าแต่ผู้อื่นไปขายแข่งเจ้าของ เจ้าของยังมาขายแข่งอันผู้ไม่มีกระแสเลย อันแสงก็จะดับแลไม่ดับแล อย่างช่องพวกกูเนี่ย เออ ก็ยังแบบ มันก็ยังมา <laughs> อะไรนะ ยังมาอันเบียดเบียนอยู่ <laughs> เออ ยังมาเบียดเบียนสุกูอยู่ ช่องกูก็ลิบลีลิบลีแสงนั่นน่ะ เออ นะ มาขายแข่งกู กูสิขายได้บาดนี้ <laughs> เออ แม่นบ่ ให้มันมาขึ้นเอาเอง <laughs> เออ FC บอกไป FC มีคุณภาพก็เลือกกินอยู่นะ <laughs> ใครจะกล้ากินมันบอก เขาคนดังเขาขายหยังเขาก็ขาย พี่ทูชิวไม่เคยได้ยินเหรอ เขาบอกว่าเขาทำอะไรเขาก็ประสบความสำเร็จหมด เขาค้าขายอะไร อย่างเอาผ้ามาขาย ไลฟ์สดขายก็หมดทุกวัน หมดราวทุกวัน หมดราวทุกวัน ราวหนึ่งมันมีกี่ตัวทีนี้นะ ทีนี้นะมาขายข้าวจี่ก็ได้วันละ 20,000 30,000 มานี่ เออ นะ วันนี้มีกระแสมาบอกทำเนื้อแดดเดียวขาย อ้าว แล้วเราจะอยู่ได้ไหมทีนี้นะ เราก็แม่ค้าเนื้อแดดเดียวเหมือนกัน <laughs> โอ้ยเนาะ เออ นะ ในเมื่อคนมีกระแส มาขาย แล้วของเขาขาย ขายดีทุกอย่างเลยจ้ะ ขายหมดทุกอย่าง สิสู้เขาได้บ่บาดนี้